โอ้ย พลาดเองนะครับ ก็เจอไปนะครับ ไลฟ์แม่งไม่รู้กี่ไลฟ์นะ พูดแม่งเรื่องเดียวเลย ระวังเกมสวน ฟอเรสต์ อย่าดันขึ้นสูงนะครับ อย่าเสียประตูเร็วนะ ไม่ต้องไปเปิดเกมรุกแรง พูดทั้งหมดนะครับ แมนยูแม่งพลาดตั้งแต่เริ่มเลย คือแบบ โอ้ย หัวจะปวดนะครับ คือแบบ มึงไปเปิดรุกเพื่อ แล้วขึ้นไปกันหมด ฮัลโหล นะครับ คือ เตะมุม ผมนี่แม่งแบบ มันเซ็งใจตรงที่ว่า มึงกำลังจะทำเกมรุกไงนะครับ แล้วมึงจะไปโฟกัสเกมรุกกันหมดไม่ได้ มึงต้องเล่นเกมรับด้วย ถูกไหมนะครับ แล้วแม่งกระเด้งบอลทีเดียว นะครับ กระเด้งบอลทีเดียวโดนหม่งออกมาทีเดียว เอลังกาเก็บไปเลยถึงประตูนู่นไปเก็บหลังโก เหี้ยหัวจะปวดนะครับ แบบโอ้โหเห็นงี้เสร็จปุ๊บแล้วแม่งโคตร โคตรแบบโคตรท้อนะครับ เห็นแล้วแบบว่า อืม โอเคนะครับ เราวิเคราะห์กันไปหมดแล้ว พี่โป้งเนี่ยเป็นคนเอาภาพมาให้ดูเลย พี่โป้งทำการบ้านดีมากเลย คือเรารู้อยู่แล้วตอนเขามีคริสวูดอีลังกา คริสวูดอีลังกาจะปิดมิดฟิลด์ตัวรับเรา ถ้าไม่มีคริสวูดอีลังกานะครับ ถ้าไม่ใช่คริสวูดก็เป็นคนอื่นนะ แต่เขารอบนี้นะครับ ทาง เอ่อ ฟอเรสต์เนี่ย เขาใช้มิดฟิลด์ เอ่อ เขาใช้ตัวด้านหน้าสามตัวมา มาปิดเรา นะครับ มันขึ้น มันขึ้นลำบากอยู่แล้ว อ้าว เรารู้แหละ มันขึ้นลำบาก เพราะว่าวิธีการของ ฟอเรสต์ ดูภาพตามไปก็ได้ วิธีการของ ฟอเรสต์ เขาทำอย่างนี้ทุกนัด ก็คือเขาตัดมิดฟิลด์ตัวรับคู่แข่งออก แล้วก็ให้คุณไปเล่นด้านกว้าง ถูกไหม ผมก็เชื่อแหละว่าบรูโน่เนี่ย อาโมริมเนี่ย ใส่เข้าไปแดนบน เพราะอยากให้ไปเล่นเกมรุก อยากให้ไปยิงประตู แต่ปัญหามันคือว่าพอเราโดนตัดตรงนี้ มิดฟิลด์เราไม่มีพลังงานพอที่จะขยับเขยื้อนตัวในการเอาชนะตำแหน่งกับคู่แข่ง นะครับ มีอูกาเต้ขยับอยู่คนเดียวมันไม่ balance นึกภาพไหมครับ มันต้องขยับขึ้น คนนึงขึ้น คนนึงลง อีกคนนึงลง คนนึงต้องขึ้น อย่างเงี้ย มันต้องเป็นจังหวะที่มันสอดคล้องกันนะ เหมือนเครื่องดนตรีอะนะครับนะ มันต้องสอดคล้องกัน แต่ตรงเนี้ยมิดฟิลด์ของเราวันนี้สำหรับผมมันไม่สอดคล้องกันนะครับ เอ่อ พลังงานของคาซิเมโร่ต่ำเกินไปที่จะขยับเขยื้อนตัวเพื่อจะหาตำแหน่งตลอดเวลานะครับ แล้วเอาชนะการยืนบังหน้าของตัวปิดตัวประกบของทาง ฟอเรสต์ อันนี้คือปัญหาที่ผมเห็นใครเห็นด้วยเรื่องนี้กด สิบแปด นะครับ แล้วพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย พอมันนิ่ง กลางมันนิ่ง คุณเข้าใจไหมว่ามันมี static มัน มันไม่ขยับเขยื้อนได้ คือขยับแล้วมันเอาชนะไอ้สามคนที่คุมไม่ได้ บรูโน่ก็ต้องลงมา overload ก็คือลงมาทำให้ตัวมันเท่ากัน มันจะมีสองอย่างหนึ่งก็คือมาร์ซาอุยเนี่ยขยับอัดเข้าไปเลย นะ มาร์ซาอุยเนี่ยเดินเข้าไปอยู่ในกรอบนี้เลยนะ กูเอามาคนมาเติมตรงเนี้ยให้มันเป็นสามต่อสาม นะ เป็นสามต่อสามปุ๊บเนี่ย อ่ะ ข้างหลังเซนเตอร์มึงก็เซตกันดีๆนะ ยืนห่างกันหน่อยมันก็จะอันตรายถูกไหม ถ้าขึ้นพลาดปุ๊บเนี่ย โอ้ ตำแหน่งเซนเตอร์ที่ยืนกันสาม อ่ะ สามคนปิดพื้นที่กว้างใช่ไหม มันจะเหลือสองคนเนี่ยมันก็ต้องถ่างออกเนี่ย โอ้ รูก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นคุณจะขึ้นพลาดไม่ได้ อ่ะโอเคเข้าใจก็ถอยบรูโน่ลงมาเติม ทีนี้พอบรูโน่ลงมาเติมมันบอลมันก็ขาดตัวรุกไปตัวนึงอ่ะคุณเข้าใจไหมพอบอลมันขึ้นไปข้างบนปุ๊บบรูโน่มันก็ต้องทำหน้าที่วิ่งเติมกลับขึ้นไปตำแหน่งเดิมอีก เพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นว่าบรูโน่เนี่ยหลังๆ drop ลงมาหลังๆออกไปทางซ้าย ตรงข้างในตรงกลางมันก็ไม่มันไม่ overload ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันคือสำหรับผมนะเอา key สำคัญก่อนคือ มิดฟิลด์ตรงกลาง dynamic น้อยและมิติน้อยเกินไป ทีนี้พอบางลูกที่เราไปได้ดี บางลูกที่อาบรูโน่จ่ายขึ้นไปได้นะเกมเราเนี่ยมันเจาะไม่ได้เนี่ยสองอย่างหนึ่งก็คือตัวผู้เล่นเนี่ยมันน้อยกว่าคนอื่นด้วยนะน้อยกว่าคู่แข่งหนึ่งตัว กับสองก็คือว่าปีกเรานะครับนะเอาวิงแบ็กเราหนึ่งคนก็คือดอกูกับปีกเราอย่างกานาโชโอ้โหวันนี้จ่ายกัน จ่ายกันแบบกานาโชนี่คือแบบโหลากติดกระจุยกระจายคือเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับแล้วดอกูกับกานาโชมาเล่นเชื่อมกันทางฝั่งซ้ายนี่จ่ายกันไม่เข้าใจอีกอย่างที่ทุกคนเห็นว่าโอเคจ่ายพลาดนับจ่ายให้คู่แข่งจ่ายไม่รู้กันนะครับเซิร์กซีเนี่ยจริงๆอ่ะสำหรับผมอะผมไม่ได้โทษเขามากนะ ผมรู้สึกว่าเซิร์กซีมีงานที่ยากเพราะว่าบรูโน่ใช่ครับคุณโกกันบรูโน่เขาทำหลาย job เกินไป เขา drop ลงมากลางมาขึ้นเกมเสร็จปุ๊บต้องเติมไปคือจริงๆบรูโน่ควรต้องลงไปเล่นใกล้กับเซิร์กซี นึกภาพออกใช่ไหม เขาต้องอยู่ลายเดียวกันกับเซิร์กซีอ่ะต้องต้องเล่นร่วมกันใกล้ๆกับเซิร์กซีแต่กลายเป็นว่าบรูโน่แม่ง drop drop ลงมาต่ำมากๆนะครับมันเลยเนี่ยลูกแรกเอาเอาตรงๆไม่ต้องอะไรมากนะลูกนี้นะลูกแรกที่เราได้มีโอกาสยิงอ่ะมันคือใครลูกแรกที่ในนาทีที่สี่อ่ะเรามีโอกาสได้ยิงก่อนเนี่ยก่อนจะเป็นจุดเอ้ยก่อนจะเป็น corner เนี่ยก่อนที่จะเสียประตูเนี่ยลูกแรกที่เราได้ยิงคือเป็นบรูโน่ครับพอบรูพอกลางมันขึ้นไม่ได้ปุ๊บบรูโน่ลงมามันเลยกลายเป็นเสีย balance ไงมันเลยกลายเป็นเกมที่มันกระอักกระอ่วนไปหมดไง แล้วมิดปีกเนี่ยหรือวิงแบ็กเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะคิดเองทำเองตลอดหรอกมันก็อยากจะมีเพื่อนมา support แต่ตัวมันขาดไปตัวนึงไงทุกคนนึกภาพออกไหมบรูโน่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดลูกแรกที่ทางทางทีมเราได้ยิงเนี่ยที่เป็นบรูโน่อย่างที่ขึ้นภาพไว้เนี่ยนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นเกมที่มันก็เป็นลูกที่เราโอเคแบบเราคาดหวังว่าทีมจะมาเล่นแบบนี้ต่อบอลกันแบบนี้เซิร์กซี drop ลงมาชิ่งเชื่อมกันขึ้นไปบรูโน่เติมสุดเติมเติมสลับสูงขึ้นไปแบบนี้นะครับมันเลยทำได้แป๊บเดียวเองนะครับมันก็เลยเป็นภาพที่อย่างน้อยๆมัน เราได้เห็นแบบไม่นานนะครับแล้วสัตว์เสร็จสักพักหนึ่งจากลูก corner ตะกี้นี่เลยนะครับ สวบลงมาที่เท้าเอลังกาเอลังกาจับควบตะบึงเปรี้ยงปุ๊บเนี่ยดอกูเนี่ยวิ่งไล่หลังมาสุดกำลังนะครับนะแต่ตัดตรงนี้ก็คือถ้าดอกูเป็นวิงแบ็กตัดตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะโดนเหลืองสองได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วที่ดอกูยังไม่ตัดเลยแล้วไปรอให้กานาโชเป็นตัวตัดนะแต่กานาโชตัดไม่อยู่ครับ ตัดไม่ขาดนะครับนะผมไม่ได้แบบบอกว่ากานาโชต้องตัดแบบบอลเก่งหรืออะไรมันก็ไม่ใช่เนาะแต่จังหวะนี้มันคือเหมือนกับคุณต้องทุ่มแบบยอมเสียสละเพื่อทีมอะ อารมณ์อย่างนั้น ถึงตัวแล้วอะไรแล้วคว้าอะไรก็คว้าไปเลยครับจะทำอะไรก็ทำไปเลยคุณตัดหน้าเกลียดแค่ไหนมันก็เหลืองเพราะคุณไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะครับแม้กระทั่งโอนาน่าผมก็ยังมองเลยนะมันทิ้งทิ้งไปแล้วอ่ะมันคือทิ้งทิ้งรอไปแล้วว่าแม่งเดี๋ยวถ้าจ่ายเนี่ยกูไปกูพุ่งไปแน่นะแต่ปรากฏเอลังกาแม่งกระชากตรงกลางมาแล้วแม่งยิงสวนไปทางหนึ่งนะครับแล้วก็จุดอ่อนโอนาน่าอีกอย่างหนึ่งคือชอบชอบทิ้งน้ำหนักอย่างที่ผมบอกหลายรอบแล้วนะ ชอบทิ้งน้ำหนักกะกะจังหวะไปก่อนนะเตรียมตัวผมว่าไม่มีปัญหาเตรียมตัวคุณจะยืนแบบผมไม่รู้หรอกผู้รักษาประตูต้องเล่นยังยังไงบ้างคนที่เล่นเก่งๆก็มาคอมเมนต์ไว้แล้วกันผมไม่ได้โทษไปที่โอนาน่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าจังหวะแบบนี้มันคือจังหวะหนึ่ง shape เกมรับการเล่นจุดการเล่นเตะมุมของเราแย่ โทษ shape เกมรับก่อนก่อนจะมาโทษผู้รักษาประตูนะครับสองก็คือว่าจังหวะที่ตัดกลางสนามได้แล้วคุณไม่ตัดนะเพราะฉะนั้นคุณปล่อยให้ปัญหามันไปเกิดถึงหน้าประตูผู้รักษาประตูเนี่ยคุณต้องโทษเกมรับก่อนผมโทษเกมรับก่อนนะครับโอนาน่า มีส่วนไหมมีแต่มันเป็นคนท้ายๆแล้วนึกภาพไหมเพราะว่ามันหนึ่งก็คือ shape เกมรับมึงยืนยังไงให้เขาโล่งขนาดนั้นสองไม่ไม่มีการเฝ้าระวังเลยซึ่งเป็นตัวเล่นเกมสวนที่อันตรายที่สุดของ ฟอเรสต์ จริงไม่จริงถ้าคิดว่าจริงพิมพ์สิบมา มันเห็นอยู่แล้วแค่แค่ผมโดนโดนยิงประตูขึ้นนำเสร็จปุ๊บอะเนี่ยนะครับอันเนี้ยถามผมให้ดูก่อนเกมรับเขามันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นคุณดูพื้นที่โคตรเยอะเลย ถ้าเรารับส่งกันดีๆถ้าเราจ่ายกันดีๆครับมันทำอันตรายได้มากกว่านี้นะครับแล้วเนี่ย static นะครับพอโดนขึ้นนำแล้วเนี่ย static คุณดูนะสามคนยืนเนี่ยนะครับนะทุกคนรอบอลหมดเลย ถูกไหมครับไม่มีใครขยับตัวจะพยายามวิ่งสอดหรืออะไรไม่ไม่ work อะไม่ทำงานไม่ไม่แบบ คุณไม่พยายามที่จะทำงานให้กองหลังเขาทำงานแบบไม่พยายามหลอกล่อให้กองหลังเขาหลุดตำแหน่งไม่พยายามพาเขาวิ่งบ้างดึงกลับมาไม่มียืนนิ่งกันทุกคนเลยรับบอลกันที่เท้า ถ้าเป็นแบบนี้ก็คุณก็เคาะไปหลังเขาก็รับสบายครับแล้วถามว่าตัวอย่างบรูโน่ตัวอย่างอะไรเนี่ยที่ที่กำลังขอบอลอยู่นี่อยู่ในตำแหน่งที่ดี ถูกไหมครับคุณแทงขึ้นไปดิคุณชิ่งกันดิถูกไหม ให้แล้วไปดิใช่ไหมครับ basic พื้นฐานฟุตบอลน่ะ ให้แล้วไป แต่คุณให้แล้วไปไม่ได้เพราะอะไรให้ไปเสร็จปุ๊บแม่งเคาะกลับมาไม่ไม่ตรง <laughs> เข้าใจไหม อันนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาที่เกมรับ Forest ดีนะมันคือ การจ่ายบอลเราห่วยไง ให้บอลกันพลาดให้บอลกันห่วยนะครับอย่างที่ผมบอกอะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมีการปิดพื้นที่ที่ดีขึ้นนะครับ เอลังกาก็เงียบไปมันก็ต้องเงียบแหละเพราะว่าพื้นที่มันมันหมดแล้วเนี่ยคุณดันเนี่ยดันลายขึ้นมาเนี่ยเส้นมันก็มาบล็อกเปรี้ยงเนี่ยคุณก็ต้องเอลังกาก็ต้องม้วนหนีถูกไหม เขายังได้ครองบอลแหละใช่แต่มันเข้ามาในพื้นที่อันตรายไม่ได้มันจ่ายให้อาวานิยี่ไม่ได้มันไปต่อในพื้นที่อันตรายที่มันอันตรายขึ้นเดลิกต้องไปกดดันต้องไปดวลเดี่ยวถูกไหมครับถ้าโดนดึงแบบถ้าโดนล็อกดึงแบบคลึงบอลปุ๊บผ่านไปได้นี่ดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูอีกเดี๋ยวเสียประตูอีก ก็ถือว่าเนี่ยมันต้องมีแบบนี้ครับต้อง put pressure on ก็คือคุณต้องดันแรงกดดันเนี่ยดันกำแพงใส่เขา นะครับ เนี่ยมันก็หยุดได้นะครับแล้วคุณดูเขาได้ประตูขึ้นนำเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มาเดินหาเรา นะครับเขาได้บอลเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังกันเพียบแปดคนเนี่ยอยู่หลังบอลกันเจ็ดคนน่ะ ผู้เล่นแปดคนของ Forest เนี่ยอยู่หลังบอลกันเจ็ดคนน่ะคุณนึกภาพดีคือเวลาได้บอลเขาค่อยๆเล่น ค่อยๆขึ้นเดินมา ค่อยๆเดินมา support แล้วไม่มีการเข้าตำแหน่งไม่มีอะไรยืนใกล้ๆกันมารอเพื่อจะเคาะบอลเพื่อไม่ให้เสียบอล เขาเล่นแบบ save พลังงานที่ผมบอกอะตอนแรกเลยคือเขา save พลังงานสุดฤทธิ์ครับเขามาวิ่งไล่วิ่งฟัดกับแมนยูทั้งเกมอะเขาเป็นรอง ถูกไหมแล้วคำถามคือเรื่องพวกนี้เรารู้ไหม อ่ะเราต้องมาถามแบบนี้ เรารู้อยู่แล้วไง แต่นักเตะเรายังไปเล่นเข้าทางเขาไอ้ที่มันน่าหงุดหงิดนะ นักเตะเรายังไปเล่นเข้าทางเขา และเสียหายที่สุดก็คือว่าเขาเนี่ยมาแบบอย่างเงี้ยเขาหวังแค่อย่างเดียวเลยไม่มีคริสวูดคอยยิงแล้วเนี่ยต้องรอแบบ เรื่องการเลี้ยงบอลติดเท้าตะขอของกิฟไว้เนี่ยกับความเร็วของเอลังกาเนี่ย นะคุณก็ปล่อยให้เขาแบบได้ใช้อาวุธเขาตั้งแต่ห้านาทีเลยเหรอ <laughs> ถูกไหมครับ เนี่ยแล้วพอเร่งเสร็จปุ๊บเนี่ยคำถามคือ dynamic แดนแดน dynamic ที่ที่ต่ำในแดนกลางของเราอย่างพี่เกษมเนี่ยเขาสกรีนหน้า half space ตลอดไม่ทันนะ ถูกไหม บอลที่มันนำถูกนำอยู่ หนึ่งศูนย์ แบบเนี้ยนะครับแล้วผู้เล่นของเราก็โถมขึ้นไปเล่นเกมรุกเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยพอสวนกลับมาปุ๊บ back four จำได้ใช่ไหมนะครับกองหลังเปล่าๆอ่ะไม่ได้บอก back four กองหลังเปล่าๆอันนี้กองหลังเราเนี่ยห้าคนก็เหลือมันไม่มีมิดฟิลด์มาสกรีนแล้วครับพอมิดฟิลด์เข้าปิด ใน half space ไม่ทัน นะวันนี้พี่ป้องก็เพิ่งจะพูดเองว่านักเตะของ Forest เขาต้องพยายามกันไม่ให้แบบเข้า half space เขาก็มีตัวพุ่งเข้าด้านหน้า นะครับคือเขาเก็บแรงไว้เล่นเกมรับในการปิดพื้นที่พวกนี้อย่างดีเลยนะครับแล้วเกมรุกเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายกันแม่นคุณดูว่า Forest วันนี้จ่ายกันแม่นยำแบบอะไรเข้าทำอะไรคุณเข้าใจปะ คือเขาก็พลาดเยอะเหมือนกันถูกไหมครับโอกาสเรามีโอกาสยิงเป็นยี่สิบครั้งอะ แต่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 แบบโหกว่าจะได้ยิงแต่ละทีนี่คือแบบโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญแบบ โอ้โห เจอเขาแบบกองอยู่ในกรอบเขตโทษเจอเขาปิดรับ low block แบบนี้มันก็ยากมันมันคือเราไปทำตัวเองให้ตัวเองเจองานยากเอง แค่เราป้องกันไม่เสียประตูก่อนแค่เราปิดพื้นที่กันให้ดีนะครับอืมไม่ประมาท เล่นให้อยู่ในเกมนะครับแล้วค่อยๆนวดไปเนี่ยทำไม่ได้ นะครับผมถึงใช้คำว่าเนี่ยมันเป็นทีมที่มันดูแบบ มันยังดูเด็กในในมุมเหมือนไม่ใช่อายุนะแต่วิธีการเล่นมันยังดูยังดูเด็กมากเลยสำหรับผมอะ ผมรู้นะปัญหาแมนยูมีหลายอย่างการจ่ายบอลพลาดตำฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆนะแต่ในแง่ของโครงสร้างอะผมจะเน้นไปที่โครงสร้างทีมแล้วกัน ผมว่าทีมเราถ้าจะพัฒนาขึ้นไปได้เนี่ยนะครับมันจะกลับมาที่เรื่องนี้เลย แต่มันอาจจะเป็นคนละสไตล์กันกับมิดฟิลด์ตัวรับที่เอริกเทนฮากต้องการมันอาจจะเป็นคนละสไตล์กันกับมิดฟิลด์ตัวรับที่โอเลกุน่าโซชาต้องการ มันคือมิดฟิลด์ตรงกลางที่แบบ dynamic กึ่งกึ่ง complete midfield เลยครับ คือคุณต้องขึ้นบอลแดนต่ำเก่งแก้ pressing เก่งระยะการจ่ายดี นะครับแถมคุณจะต้องมีความคล่องตัวในระดับหนึ่งเลยที่คุณสามารถที่จะพาบอลขึ้นนึกใครไม่ออกสำหรับผมตอนนี้ผมนึกถึงแบบวิตินยาชัวเฟลิกซ์แต่ว่าเราเรากำลังพูดถึงเรื่องของเกมรับที่ต้องดีด้วยนะ เอ้ยโทษไม่ใช่ชัวเฟลิกซ์ชัวเนเวส พูดผิดนะครับ นึกถึงชัวเนเวสที่มันเป็นแบบแต่รูปร่างให้ดีหน่อยนะครับแต่แบบมีความคล่องตัวมีมีทักษะในการเลี้ยงบอลขึ้นหน้าระยะการจ่ายสวย นะครับและที่สำคัญก็คือเป็นสไตล์ที่แบบ tackle ได้นะครับเข้าสกัดได้ความอึดอัดตอนที่ทางดาโลเล่นเป็นวิงแบ็กเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหผมผมอึดอัดแบบอึดอัดอย่างมากเลยทีเดียว อึดอัดแบบ แม่งมองขวาไม่มีใครอีกแล้วมองซ้ายไม่มีใครอีกแล้วแบบนั้นนะแบบนั้น นะแต่ตอนนี้คุณจะไม่เจอปัญหาเรื่องนั้น ผมก็เลยตั้งคำถามไงว่าถ้าสมมุติว่าเรามี กองกลางที่แม่งมันขึ้นเกมมันมันเป็นตัวขึ้นเกมได้ มันจะดีขึ้น ในแง่ของโครงสร้างนะในแง่ของโครงสร้าง แต่ทีนี้ผลงานส่วนตัวครับ มันจะ ผมว่า มันจะดีขึ้นตามกันไปเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีกองกลางที่ขึ้นเกมได้หมายความว่าตัวรุกจะได้เล่นเกมรุกบรูโน่ไม่ต้องลงมาช่วยขึ้นเกมอ่ะ เออมันจะมีตัวข้างบนพร้อมมันจะสามสองห้าจริงๆมันจะสามสองห้าได้อยู่ตลอด แบบนั้น นะครับนะไม่มันไม่งั้นมันก็ต้องมาเจอวิธีการแบบแก้ปัญหาแบบนี้อ่าโอเคแต่ถ้าสมมุติว่าเล่นแล้ว แม่งแบบโตลุกไม่ได้บอลเลยอะไรอันนี้เป็นความเป็นมันไม่ใช่เป็นที่โครงสร้างแล้ว มันเป็นที่ผลงานส่วนบุคคล อ่าจ่ายบอลให้แล้วลั่นจ่ายบอลให้แล้วจับบอลไม่ได้เก็บบอลไม่ได้จ่ายบอลเอ่อหรือว่าเลี้ยงบอลไม่ผ่านไอ้พวกนี้ผลงานส่วนตัวไม่เกี่ยวกับโครงสร้าง ไม่เกี่ยวกับโครงสร้างเหมือนดอกูเนี้ยนะครับ structure ของตำแหน่งวิงแบ็กถูกละแต่คุณภาพการจ่ายแย่อันนี้ผลงานส่วนตัว นะครับเหมือนอย่างกานาโชแบบเนี้ยนะครับ คุณได้เล่นตัวรุกนะ คุณถ่างออกขวาคุณเล่นเข้าด้านในนะครับทาง half space ฝั่งขวาเนี่ยนะครับตำแหน่งดีละแต่คุณเลี้ยงไม่ผ่านเลยอันเนี้ยมันคืออยู่ที่น้องละคุณภาพน้อง นะครับ